สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC หลางอิงครับ
เนี่ย
ตอนนี้ก็อยู่จังหวัดร้อยเอ็ดครับพี่น้องหน้างาน สาวน้อยเพชรบ้านแพง
ดูเหมือนน้ำสตรอ
ตอนนี้กำลังสิไป Happy Birthday พี่เสี่ยนนท์ครับ ผมกับมีของขวัญเล็กๆน้อยๆเป็นเสื้อสองตัว แล้วก็คุณหมอ นี่เสี่ยอาร์มครับ สมาชิกเนี่ยปีเตอร์ครับ <laughs> น้องบอส นี่คนนี้กินข้าว
เราอยู่หมอไว้
เออ
เออเฮ็ดจังซี่ก็ง่ายเนาะบ่ต้องเค้กดอกนี่ล่ะ
เออ
ได้แบ่งกินด้วย
แม่
ไปดิ
เอาจุดสิ
วันเกิดพี่เปา21ธันวานะ วัดศิวดล2ธันวาปามี่17อังเปา20
เดือนหน้าเดือนแห่งวันเกิด
ธันวา
สวัสดีครับผมตอนนี้อยู่ช่องเสียง Jo1 official นะครับวันนี้เราจะมาเซอร์ไพรส์
โอ้ย
จับกันย่ามา
กูเอเสื้อไทยรถแห่ใครใส่คุ้มสุด กด เออ
<laughs> เรือสี
รอบหลังเอาเสื้อมาให้ซอกุ้ง
เออ
เอาไม่ถ่ายตอน
นี้กุ้งยัดกุ้งดัก
เฮ้ย
พี่ก็ยังไม่ได้เหมือนกันนะ
คุยอยู่คลิปเดียวไง เออ
เดี๋ยวมาให้พี่นุ้ยด้วย
สุกี้หลังหันนะพี่น้อง
เดี๋ยวมาให้นะครับ
อีกหน่อยเดี๋ยว
ใส่แล้วบอกเลยนะพี่ เสื้อไทยรถแห่ใส่แล้วสวยมาก
ยังไม่ได้ยังไม่ได้
แต่ยังไม่ได้
<laughs>
ไม่
เอาไป
ไปกันเรา
เราคุณเลยไหมเรา
จุดเลย
เดี๋ยวเอามาให้นี่คือรอบที่3แล้วค่ะ ขอบคุณมากนะคะ
เอามาแล้วที่หลังผมจะเอาใส่รถไว้เลย พี่นุ้ยก็ยังไม่ได้นะครับ
อยู่ใส่
จะกลับโคราชอีกรอบแล้วเนี่ย
เสียนนท์เราอยู่ใส่
นึกว่าเอามา
Happy Birthday
พี่มีแนวบักเนี่ยใช่เสียงมี
เดี๋ยวเขายังไปจุดใหม่หนางาน
เนาะ
หน้าบ้านเออไป ไปกันเรา แต่พี่รู้นะ พี่รู้พิกัดนะ มาเดี๋ยวพี่ โอ้พัดลม เอ้ย พี่ลืมเอาพัดลมมาให้เจมิ่งซ่อมให้ปะวันนี้แหม่โอ้ยเจมิ่งอุตส่าห์มาถึงที่แหม่ไปเฮาไป
แล้วอยู่ไหน
นู่นนู่นตรงไป มาทางนี้เลยครับ เสี่ยนนท์
จะเห็นไหมล่ะนี่เดี๋ยวดับไฟก่อน
ไม่เห็น
ดับไฟ
นั่งแกนั่งอยู่กับพ่อกานต์ชัยดิไหนรอคุณหมอดิ นี่
ไฟอยู่ไหน
แต่พี่ก็มีนะ โอ้แจ๋วเลย มาทางนี้มาทางนี้ บ้านหลังนู้น ไปกันครับพี่น้อง ไปหาเสี่ยนนท์กัน ข้างในงานคนหลายครับคนนะคนนะบอสโจอยู่พี่โอ้อยู่กันหมดเลยโอ้อยู่นี่กันหมดเลยอยู่นี่กันหมดเลยบอสกับอยู่นี่ใช่
อันนี้เราจะก่อนเนาะ
ชุดแรกใช่ เดี๋ยวเราจะ
เราต้องไปทำหน้าที่
หน้าห้าน
เปาหลับพอกินเลยเนาะ
ใช่
ไป ไปกันห้อง ให้เขาต้อง Happy Birthday ด้วยนี่เอาสองสาม Happy Birthday to you Happy Birthday to you Happy Birthday Happy Birthday Happy Birthday to you
ลมแรงครับลมแรง
เออจดไหม
เดี๋ยวค่อยเอาโชคพี่น้องเดี๋ยวค่อยเอาโชค
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เป็นเค้กก้อนแรกของปีนี้นะครับ
แทบช็อก
เมียน
อ้าว
มารีบมาเพราะว่าต้องไปทำหน้าที่ข้างหน้าเวที
ครับ
เอาก่อนเลย
ขอบคุณน้องอาร์มขอบคุณน้องยิมขอบคุณพี่หมอนุ้ยและขอบคุณทีมงานทุกคน
อันนี้
ให้แล้ว
น้องชาย
มีมาอะไรอีกอ่ะ
เออ เออ
เพื่ออะไรนี่พี่
ผมมีของขวัญเล็กๆน้อยๆครับ เป็นเสือครับ ครับให้พี่นุ่นสุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้ออย่าเจ็บอย่าจน
ย้อนหลังอีกดี
โอ้ย
อ้าวที่ร้านครับ
ขอบคุณ ขอบคุณจากใจจริง ๆ ขอให้
โอ้โหเซอร์ไพรส์
ทีมงานทุกคนเสี่ยเอ็มเสี่ยอาร์มหมอนุ้ยและทุกคน
เซอร์ไพรส์จากเสี่ยเอ็มเสี่ยอาร์
อวยพรไม่ยังไงก็ให้ขึ้นกลับไปร้อยเท่าพันเท่าคูณทวี
สาธุครับ
ขอให้อยู่ คู่บุญคู่บารมีกับสาวน้อยเพชรแพงแบบนี้ อยู่กับอุ๋งอิงพ่อโจ สาวน้อยอำเภอโจแบบนี้ตลอดไป รักที่สุดนะครับ
จุบุจุบุ
ไปใหม่
ไม่เป้า ไม่ Birthday to you ผู้คิวเลยวะ
ขอบคุณ Wi-Fi จากบ้านคุณ แม่คุณพ่อเนาะ
โอ้
ขอบคุณครับ
บอลโจเป็นหัวหน้าทีม
เออ
บ้าน
มอไซค์
จริงๆครับ
ลองเพลงเลยพวงมาลัย
พี่น้องน้ำด้วยครับขอบคุณหลาย
4,000
ปาด
เอาวันใหม่ยาง
เขากุ้มจะ
ไม่ยาก
ยางรถ
2,000นะพี่น้องเข้ากลุ่มยังทันนะครับ เจมี่กำลังแต่งตัวอยู่ครับ
เอาไว้กินนะ อยู่นู่นก็มีอีกกล่อง
วางไว้
ครับผมกาอวยพรให้พี่นนท์อีกรอบหนึ่งเนาะ ขอให้พี่นนท์สุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยเงินทองอย่าเจ็บอย่าจน ครับผมขอให้พี่นนท์ มันหมานปังๆมีเงินใส่บ่ขาดมือ
ปีนี้ได้จะขวบครับปีนี้
สุขภาพร่างกายแข็งแรงตลอดไปครับพี่นนท์ครับผม
เฉพาะเลขล้าออกล่ะ
เกิดพศ
นี่บรรยากาศ
62
เหรอ
62อายุ62ไหม
อายุ 62
พศ
คลิปกับ
ขอบคุณมากขอบคุณน้องอาร์ม
กินเขาคุณเท่านี้เขาเนี่ยเขาก็อาบแล้ว
ที่รัก
เลยมาก่อนอันนี้
มันทุกคน
วันนี้เราไลฟ์สัญจร
เราไปอยู่ข้างหน้าเวที
ครับวันนี้ก็ทำงาน
ไม่มีสัญญาณ
หน้าเวทีเตรียมระบบ
เต็มระบบ
เปล่าไปถ่ายรูปบอกว่ารอหมู่เพิ่นก่อน
จำหนาไว้ตีแต่งหน้า
จะได้ทำหน้าที่
นี่แต่งหน้ามันจำไม่ได้
ภาพที่สวยมีวิดีโอสวยๆวันนี้
มีหอดมาอะไรพี่น้องเลยไป
ขอรูปสวยๆมันกดหน่อยนะ กดอีกดแต่งเวอร์มากรูปมันอ่ะ เห็นแล้ว
มา4,500ท่านตอนนี้อวยพรเสร็จแล้ว
อ่า
ขอบคุณทุกคำอวยพรนะครับ
สุดที่รัก
แทบช็อก
เปิดก็ได้ แล้ว
แทบช็อกหวยเราไม่ใกล้เลย คนลุกกับปูเอ้ยคนลุกแล้ว
นี่แปดแล้วเหรอ
ปูเอ้ยขนลุกปูเอ้ยคิดก่อนแรก
คนลุกเอ้ยปูเอ้ย
ขอบคุณด้วยปูเอ้ยขอบคุณคือ129 บาท
แทบช็อก
หนุ่มหมอลำสอดแกงเลย
เป็นไลฟ์ที่ผมประหยัดไฟมากที่สุด ตั้งแต่เคยทำไลฟ์สดมา
ไปนั่งนี้กันเพื่อจังได้ออกกล้องไลน์
ประหยัดไฟเครื่องปั่นไฟมากที่สุด
เพราะว่าอะไร
เขาเอาพัดลมขึ้นไปโชว์เจมิงหมด เครื่องปั่นไฟคือแบบสบายชิวๆเลย
เป็นร้อยโตเนาะ
แมน
เบาเบาได้ล่าสุดไปอยากกันล้มหมอล้ำขึ้นไปวันนี้
เป็นร้อยตัวขึ้นไปบนเวทีแล้ว
โอเคครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ